สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็กำลังให้นี่แต่งหน้าให้น้องเมญ่าไปงานกันค่ะนี่ค่ะ
เอ๊ะ พี่พลอย อยากสวยเหมือนพี่พลอยต้องทำยังไง
แหมปากหวานจริงๆเลยนะคะขอบคุณค่ะนี่ก็มีคนคอมเมนต์เหมือนกันว่าน้องเมญ่าน่ารักแล้วก็สวยมากๆเลยนี่
ขอบคุณค่ะ
ถ้าอยากรู้นะคะว่าทำไมเราสองคนถึงสวยนี่เลยเคล็ดลับก็เพราะว่าเรากินข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะวันนี้นี่มีโปรโมชั่นด้วยนะ3กระปุก
100 บาท
กดสั่งที่ตะกร้าได้เลยนะจ๊ะ
กดสั่งกันเยอะๆนะคะ ดูหรือมาถามจูจี ดูสีเกินใคร เจ้าชู้บ้านไกลไก่แจ ทำมาแลตาปลอย ปากหวานจริงพอรูปหล่อ จะมาขอสัมพันธ์ เจอฉันก็เพียงชั่วครู่ ดูมาทำสำออย กินข้าวน้ำพริกสิจ้า ถึงได้สะได้สวย บ้านน้องใช่ร่ำใช่รวย มีแต่กุ้งแต่หอย เก็บผักตักน้ำตามประสา คนป่าคนดง คำลงอาบน้ำตามคลอง น้ำในคลองนาลอย ไม่เคยเสริมทรงองค์เอว ของเลวของปลอม เหลือบยุงริมไรบินตอม ไม่ให้ตอมเนื้อกลอย ผู้ชายไม้ปองเนื้อนวล ก็สงวนท่าที อย่างดีเพลอไพรใครมอง ก็ให้มองนิดหน่อย กินอะไรก็สวยเพราะก็สวยประจำ ธรรมชาติสร้างมา ไม่ต้องทาหน้าตาให้มันเหมือนลิเก เขาก็เกเลิศลอย คนในกรุงนุ่งยาวสวมรองเท้าสูงจัง คงจะพลังสักวัน ลองไปเดินบ้านฉันไม่ถึงทันสามวา ตกขนาตาลอย ดูหรือมาถามจูจี ทูสีเกินใคร เจ้าชู้บ้านไกลไก่แจ ทำมาแลตาปลอย ปากหวานจริงพอรูปหล่อ จะมาขอสัมพันธ์ เจอฉันก็เพียงชั่วครู่ ดูมาทำสำออย กินข้าวน้ำพริกสิจ้า ถึงได้สะได้ส วย บ้านน้องใช่ร่ำใช่รวย มีแต่กุ้งแต่หอย เก็บผักตักน้ำตามประสา คนป่าคนดง คำลงอาบน้ำตามคลอง น้ำในคลองหน้าลอย กินอะไรก็สวยเพราะเขาสวยประจำ ธรรมชาติสร้างมา ไม่ต้องทาหน้าตาให้มันเหมือนลิเก เขาก็เกเริดลอย คนในกรุงนุ่งยาวสวมรองเท้าสูงจัง คงจะพลังสักวัน ลองไปเดินบ้านฉันไม่ถึงทันสามวา ตบขนาตาลอย